คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทดสอบวิทยุสื่อสารอยู่รุ่นหนึ่งเป็นเป็นรุ่นอ่า
ค่ะ
ICOM ไอ ดี ห้าสอง ดี
ค่ะ
นะครับ ไอ ซี ห้าสอง ดีเป็นตัวกันประกายไฟในโรงงาน
ค่ะ
ใช้ในโรงกลั่น
ค่ะ
ใช้ใน
ใช้เฉพาะในโรงกลั่น
ใช้ในโรงกลั่นก็คือป้องกันประกายไฟ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบพอดีผมให้ ลูกน้องวิ่งไป
ค่ะ
ห่างจากตรงนี้ประมาณแปดร้อยแปดร้อย
ประมาณ แปดร้อยเมตร
เมตรถึงกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งประมาณนั้น
จะฟังเสียงว่าใช้เสายางเนี่ยมันจะรับได้ขนาดไหน เพราะว่าในโรงงานเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ร้อยเมตรอ่าแปดร้อยเมตรถึงกิโลหนึ่งอะไรพวกพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันลองเรียกดูนะครับ
ค่ะ
ยุดยุดยุดวสอง
ได้ยินครับได้ยินครับ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่องค์พระกลางหมู่บ้านครับ
โอเค เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
ทดสอบอีกเครื่องหนึ่งนะ
อ่าลองอ่าเดี๋ยวลองทดสอบอีกเครื่องนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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 เรียกเข้าไป
เดี๋ยวเรียกเข้าไปครับ
โอเค อันนั้นปิดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปิดตัวนี้
ปุ่มจะค่อนข้าง
มันแน่น
แน่นนะครับ เพราะว่า เครื่องใหม่เขาจะทำมาค่อนข้างจะเหมือนกับแข็งแรง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดที
แล้วก็ค่อนข้างแน่น
เพราะว่ามือ มือ มือมันเปื้อนเหงื่อ
โอเค
มันหมุนไม่ไป
อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องโปรแกรมช่องโปรแกรมความถี่นะครับอ่าพอเปิดขึ้นมามันก็จะพูดภาษาภาษาอังกฤษว่าวันนะครับ
ค่ะ
เป็นช่องหนึ่งที่เราโปรแกรมไว้นะครับ
ค่ะ
ทดสอบทดสอบยุทธหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทดสอบครับทดสอบครับได้ยินครับ
โอเค
อ่าเสียงโอเคครับ ชัดเจนเหมือนกันนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
โอเค อ่า ยุดกลับมาได้เลยค่ะ
อ่ายุดกลับมาได้เลยครับผม
ค่ะ ก็เท่าที่เห็นนะคะ เสียงชัดเจนมากนะคะ
ครับผม ตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าท่านใด ต้องใช้วิทยุสื่อสารในโรงกลั่น ซึ่งโรงกลั่นบางที่โทรศัพท์ยังห้ามเอาเข้าเลยนะครับ
ค่ะ
วิทยุพวกนี้มันจะกันประกายไฟใช้งานได้ค่อนข้าง แน่นอน แล้วมีใบ cer เอ่อเขาเรียกว่าใบรับประกันนะครับ ว่ามันใช้ในโรงกลั่นได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็
โอเค
วันนี้เราก็มาทดสอบให้ดูเพียงเท่านี้นะคะก็
ครับผม ครับใน Shopee Lazada มีขาย
ค่ะเดี๋ยวยังไงเราลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ
เดี๋ยวเราเอา ครับผม
ก็วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ ครับผมอย่าลืมนะครับ
ค่ะอย่าลืมคิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ
คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ